สวัสดีครับ วันนี้มาพบเจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันเสาร์เวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันอังคาร วันพฤหัส แล้วก็วันเสาร์เวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ ราคาทุกรุ่นทุกองค์นะครับ จะเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ โอนแล้วส่งเท่านั้นนะครับ ท่านใดที่โอนวันศุกร์นะครับ ผมก็จะจัดส่งให้ในวันอาทิตย์นะครับ วันเสาร์งดส่ง 1 วันนะครับ หลังจากนั้นก็ถ้าเป็นวันปกตินะครับ ผมก็รับยอดแล้วก็จะจัดส่งให้ในวันถัดไปนะครับ วันนี้มาชมกันที่องค์แรกนะครับ เป็นเหรียญโล่นะครับ เหรียญโล่เนื้อทองแดงมันปูนะครับ พร้อมเลี่ยมใหม่ๆเลยนะครับ โค้ด 88 เป็นโค้ดตัวเดียวกับเหรียญคงกระพันชาตรี แล้วก็เหรียญกำแพงแก้วนะครับ นี่ออกปีเดียวกันนะครับ 2553 นะ นี่เหรียญโล่นะครับ พี่ๆท่านใดที่มีงบจำกัดนะครับ อยากได้เหรียญกำแพงแก้ว หรือว่าเหรียญคงกระพันนะครับนะ เหรียญโล่สามารถใช้งานแทนพุทธคุณกันได้เลยนะครับ ใช้แทนกันได้เลยนะ ใช้โค้ดตัวเดียวกัน ออกปีเดียวกันนะครับ ด้านหลังเขียนว่าฉลองอายุวัฒนมงคล 88 ปี ออกวัดรางหมันนะครับนะ วันนี้มี 2 องค์นะ สภาพสวยพอกันนะครับ เลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ ผมส่งเลี่ยมเองนะ นี่นะครับ โค้ด 88 นะ ผมเปิดราคาองค์ละ 700 นะครับ เลี่ยมเก็บห่วงเดิมให้เรียบร้อยนะ องค์ละ 700 บาทพร้อมส่งนะครับ วันนี้มีแค่ 2 องค์เท่านั้นนะครับนะ 700 พร้อมส่งนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญกำแพงแก้วนะครับนะ เหรียญกำแพงแก้วออกปี 53 วัดรางหมันนะครับ เนื้อทองแดงจัดสร้างทั้งหมดนะ 499 เหรียญเท่านั้นนะครับ ถือว่าสร้างน้อยหายากมากๆนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับนะ อันนี้ผมเลี่ยมมาเป็นงานเลเซอร์นะครับ ผมส่งเลี่ยมเองนะ รับประกันความสวยเลยนะครับ ด้านในพระก็สวยนะ งานเลี่ยมงานละเอียดเลยนะครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้เปิดราคานะ ผมเอา 5,800 นะ เปิดราคาไว้ 5,800 บาทนะครับ พร้อมส่งนะ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญแจกทานบารมี 99 นะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวหนังสือจะ จะเป็นตัวหนังสือลึกลงไปนะครับนะ โค้ดเป็นยันสวน ราคารุ่นนี้นะครับขึ้นอยู่กับความสวยของสีผิว นะครับแต่ละองค์ราคาจะไม่เท่ากัน นะครับรุ่นนี้ปัจจุบันก็มีประสบการณ์นะครับอุบัติเหตุทางรถยนต์นะ เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วนะครับถือว่าเป็นพระที่มีประสบการณ์แล้วนะครับเหรียญแจกทานบารมี99นะ วันนี้ได้มา2องค์นะครับถือว่าสภาพสวยพอกันนะ เลี่ยมใหม่ป้ายแดงเหมือนกันไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับผมเปิดราคาองค์ละ700 บาทนะครับเอา700 บาทพร้อมส่งนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับนะเหรียญเจริญพรบนรุ่นนี้ก็ เหมือนรุ่นแจกทานเลยนะครับราคาจะไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับความสวยของสีผิวนะ นี่องค์นี้จะออกโทนน้ำทองนะครับพี่ๆนะ ด้านบนเขียนว่าเจริญพรนะครับ นี่ สภาพสวยๆเลยนะครับนะ ครบ8รอบออกปี 2562 นะครับ ตรงกลางเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงปู่แผ้วนะครับเต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธินะ ด้านหลังเป็นยันสวนนะครับกลับร้ายกลายเป็นดีนะอายุ96ปีนะครับ องค์นี้ผมเปิดราคาไว้ 2,000 บาทนะ นี่ องค์นี้ขอเปิดราคาไว้นะครับเอา 2,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะ แล้วก็ใบขี้เหล็กนะครับใบขี้เหล็กย้อนยุคปี57นะครับออกวัดกำแพงแสนนะ ยังมีเหลืออยู่นะครับผมมีเยอะนะรุ่นนี้นะครับเช่ายกลังมานะครับนะ นี่เหมายกลังมานะครับ เก็บห่วงเดิมให้เรียบร้อยนะครับเลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับนะ พี่ๆท่านใดที่ต้องการประหยัดนะครับหรือว่ามีงบจำกัดนะอยากได้พระเครื่องหลวงปู่แผ้วปวโรไว้บูชาสักหนึ่งรุ่นหนึ่งองค์นะครับก็จะแนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับนะ เหรียญ ใบขี้เหล็กย้อนยุคนะครับเป็นบล็อกนวะนะครับนะบล็อกนวะนะ ถ้าเป็นบล็อกปกตินะครับตัวหนังสือจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ นี่ ออกปี57วัดกำแพงแสนนะครับเปิดราคาเดิมนะครับเอาองค์ละ300 บาทพร้อมส่งนะครับ องค์ละ300 บาทนะครับได้พร้อมเลี่ยมพร้อมส่ง นะครับนำไปใช้งานพุทธคุณได้เลยนะครับรับประกันแท้ทุกรายการนะครับพี่ๆนะ แล้วก็มีปิดตานะครับปิดตาปุ้มปุ้ยนะครับก็ยังเป็นราคาเดิมนะครับ เลี่ยมใหม่เหมือนกันเลยนะครับปิดตายันยุ่งปุ้มปุ้ยนะครับออกวัดหนองพงนกนะครับจัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2550นะ พิธีจักรพรรดิมหาตราธิราช108คณาจารย์ปลุกเสกนะครับเนื้อทองแดงจัดสร้างทั้งหมด 2,000 องค์เท่านั้นนะครับนะ 2,000 องค์เท่านั้นคนจีนชอบมากนะครับพระรุ่นนี้นะ นี่ นะครับถือว่าองค์เดียวนะครับได้ทุกพุทธคุณเลยนะครับครอบคลุมเลยนะ เมตตามหานิยมนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะ นี่ เปิดราคานะครับเอาราคาเดิมนะองค์ละ400นะครับพร้อมเลี่ยม ใหม่ๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ นำไปขึ้นคอได้เลยนะครับ400 บาทนะครับพร้อมเลี่ยมนะ แล้วก็มีเป็นปิดตา เนื้อดีบุกนะครับออกวัดกำแพงแสนนะ ปิดตาเนื้อดีบุกก็เอาราคาเดิมนะครับราคา500 บาทนะครับ ได้พร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับปิดตาเนื้อดีบุกนะครับ นี่500 บาทพร้อมส่งนะครับ แล้วก็มีเป็น เหรียญสุดยอดประสบการณ์นะครับของหลวงปู่แผ้วนะเป็นเหรียญใบขี้เหล็กหนุนดวงนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับอันนี้ผมเช่ามาแบบนี้เลยนะครับผมเช่ามาแบบนี้นะ อันนี้ก็งานเลี่ยมถือว่าเรียบร้อยดีนะครับเป็นงานเลี่ยมเลเซอร์เหมือนกันนะครับนะ อันนี้ผมเช่ามาทั้งเลี่ยมแบบนี้นะครับมีจีวรให้นะ นี่ นะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาท นะครับเนื้อทองฝาบาทเลี่ยมเก็บห่วงเดิมให้เรียบร้อย นะครับพี่ๆท่านใดที่ ต้องการประหยัดนะครับราคาจะต่างกันนะครับกับ พิมพ์ใหญ่นะ พิมพ์ใหญ่ก็ 1,000 บวกลบนะครับส่วนพิมพ์เล็กพร้อมเลี่ยมองค์นี้ผมเปิดราคาเอา400 บาท นะครับพิมพ์เล็กราคา400 บาทพร้อมส่งนะครับ พิมพ์ใหญ่ก็มีนะครับในวันนี้นะนี่มาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับเป็นเนื้อสำริด นะ นี่ นะครับพิมพ์ใหญ่เอา900นะครับ พิมพ์ใหญ่เอา900พร้อมส่งนะ แบบนี้ นะครับ นี่ มีประสบการณ์นะครับโดนยิงระยะเผาขนไม่เข้านะครับนะ ออกรายการทีวีด้วยนะครับรุ่นนี้นะผมให้ดูขนาดเปรียบเทียบ นะครับพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ลักษณะ ขนาดจะเป็นประมาณนี้ นะครับนะเอา900 บาทนะครับพร้อมส่งนะ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญผูกพัทธสีมานะ หลวงปู่แผ้วเปาวโลนะครับพระรุ่นนี้ถือว่ามีเอกลักษณ์นะครับนะ ใบหน้าหลวงปู่นี่ดูเข้มขลังดุดันมากๆนะครับนะ นี่นะ หันข้างนะครับแบบหันข้างนะ มีเอกลักษณ์มากๆนะครับเส้นสายลายเส้นดูคมชัดนะครับแท้ดูง่ายเลยนะ นี่ นะครับหลวงปู่แผ้วเปาวโลนะครับรุ่นผูกพัทธสีมานะครับ ด้านหลังนะครับเขียนว่าที่ระลึกฝัง ที่ระลึกผูกพัทธสีมานะครับนะที่ระลึกผูกพัทธสีมา รุ่นพิเศษนะครับออกวัดรางหมันนะ นี่ เป็นเนื้อทองแดงนะครับสภาพถือว่า สวยน่ารักดีนะครับวันนี้ผมได้มา1องค์นะ ไม่มีกล่องนะครับองค์นี้ผมได้มาไม่แพงนะครับพี่ๆนะผมก็จะเปิดราคา จับต้องได้นะปกติราคา 700-800 ถึง 900 บาทนะครับอยู่ที่ความสวยนะ องค์นี้ถือว่าสวยนะครับพี่ๆนะองค์นี้ถือว่าสวยเลยนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะ นี่จมูกเต็มนะครับ เหรียญไม่แตกไม่ลานนะครับถือว่าโอเคนะองค์นี้ผมเปิดราคาเอา500 บาทนะครับพระไม่มีกล่องนะครับเปิดราคา500 บาทพร้อมส่งนะครับมีองค์เดียวนะได้มา1องค์เท่านั้นนะครับ ต่อไป นะครับเป็นเหรียญชนะมารนะครับวันนี้ได้มาซีนเดิมเลยนะ ได้มาซีนเดิมเลยเป็นเนื้อทองแดงนะครับพระสวยมากนะครับองค์นี้นะ นี่แทบจะไม่มีคราบเลยนะครับพระสวยมากเหรียญชนะมารนะครับออกปี59วัดรางหมันนะครับนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเหรียญชนะมารสร้าง 7,000 กว่าเหรียญนะครับนะถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับบางทีผมก็มีหลงๆลืมๆบ้างนะครับนะ แต่รุ่นนี้ออกปี59นะครับชนะมารเนื้อทองแดง นะครับบริเวณสังกติก็จะเป็นลายเซ็นหลวงปู่แพ้วนะครับ นี่สภาพสวยๆเลยนะด้านหลังนะครับ เขียนว่าที่ระลึกครบรอบทำบุญอายุ93ปีนะครับ ออกปี59นะวัดรางหมัน นะครับตรงกลางเป็นยันสวนนะครับกลับร้ายกลายเป็นดีนะ นี่ นะครับสวยมากครับองค์จริงสวยมากนะมีกล่องเดิมให้ นะครับองค์นี้ผมเปิดราคา900 บาทนะครับเปิดราคา900 บาทพร้อมส่งนะครับเหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญยันสวน99นะครับเหรียญยันสวน99นะ นี่ ปัจจุบันก็ ถือว่าไม่ค่อยเจอแล้วนะครับนะเจอบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากเหมือนเมื่อก่อนนะครับนะ มีคราบบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆนะถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นคราบบล็อกนะ นี่ ถือว่าเป็นเหรียญสวยอีกหนึ่งเหรียญนะอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่แพ้วนะอายุ99ปีหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟ นะครับ ด้านหลัง นี่ โดยรวมถือว่าสวยนะครับฟอร์มสวยมากนะ มีกล่องเดิมให้นะครับสำหรับยันสวน99นะ องค์นี้ผมเปิดราคา700บาท นะครับเปิดราคาไว้700บาทพร้อมส่งนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับวันนี้ได้มาสภาพเดิมเลยนะเหรียญมหาลาภนะครับ พิเศษ ปวโรนะครับรุ่นสร้าง กุฏิสงฆ์นะครับนะหลวงปู่แผ้วปวโร วัดประชาราษฎร์บำรุงก็คือวัดรางหมันนะครับ นะ เหรียญมหาลาภปกตินะ ผมเจอแค่เหรียญนะครับ วันนี้นะได้มาสภาพเดิมเลย พระไม่เคยผ่านการใช้งานนะพี่ๆนะ นี่อยู่ในซีลเดิมจากวัดเลยนะครับไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับนะ นี่เลยสภาพถือว่าสวยๆนะครับนะแต่ผมจะเปิดราคาหย่อนสวยให้นะครับสำหรับเหรียญมหาลาภองค์นี้ นะครับแต่ถือว่าได้เดิมนะครับได้แบบเดิมๆไปเลยนะครับนะปกติเหรียญหนึ่งก็ประมาณ 400-500 บาทนะครับ เหรียญเปล่าๆนะแต่วันนี้มีกล่องเดิมให้นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกของผมนะที่เจอรุ่นนี้แล้วมีกล่องเดิมให้นะครับ องค์นี้ผมเปิดราคาหย่อนสวย นะครับเนื่องจากว่าพระมีรอยลานตรงด้านล่างตรงนี้ นะครับนะนี่ผมแจ้งตรงๆนะครับไม่มีหมกเม็ดนะรอยลานนี่เกิดจากการปั๊มเกิดจากการผลิต นะครับแต่พระเนี่ยไม่เคยผ่านการใช้งานนี่อยู่ในซีลเดิม นะครับเหรียญ มหาลาภนะครับด้าน หลังเขียนว่าสมบูรณ์พูนสุขนะครับ ด้านล่างเขียนวัด รางหมันนะครับนะตรงกลางเป็นยันนะ นี่ ด้านหน้า นะครับ นี่ใบหน้าหลวงปู่ท่านกำลังหลับตานะครับเหมือนท่านกำลังอธิษฐานจิตนะ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะ โค้ดเป็นถุงเงินนะครับ เลขโค้ดนะครับ5743นะครับ5743เหรียญมหาลาภมีรอยลานตรงนี้นะองค์นี้ผมเปิดราคานะครับเอา200บาทนะ เอา200บาทนะครับปกติผมขายอยู่ประมาณ 400-500 บาทอยู่ที่ความสวยอีกที นะครับองค์นี้เอา200บาทส่งให้ฟรีนะครับได้สภาพเดิมๆไปเลย นะพี่ๆท่านใดที่ต้องการประหยัดนะครับเช่าหาได้นะ มีอีกหนึ่งองค์นะครับวันนี้ได้มา2องค์สภาพ เดิมเหมือนกันนะครับนี่เดิมจากวัดเลยนะครับแต่องค์นี้จะสวยนะพี่ๆนะ นี่องค์นี้จะสวยไม่มีแตกไม่มีลานนะครับ เลขโค้ดนะครับ 7590นะครับ สีดำๆนี่จะเป็นคราบบล็อกนะครับพี่ๆนะ จะเป็นคราบบล็อกถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับของพระเหรียญนะ บางครั้งก็จะมีบ้างนะครับ มีก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับทำให้พิจารณาได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ องค์นี้ก็จะสวยเลยนะครับไม่มีแตกไม่มีลานนะ องค์นี้ผมเปิดราคา400สำหรับองค์สวยนะ องค์สวยนี่เอา400นี่ ซีลเดิมจากวัดไม่เคยแกะนะครับนอนกล่องมาแบบนี้เลยนะ400 บาทนะครับส่วนองค์ที่ลานก็200นะครับราคาต่างกันครึ่งหนึ่งนะครับนะ สำหรับในวันนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ